พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
ไปด้วยไม่เป็นไร นั่นไม่มีอะไรแล้วไอ้ที่บ้านที่ครอบครัวเนี่ยไอ้ที่ ฉีดหมดยังฮะ อ๋อฉีดหมดละ โอ้นี่เป็นคนสุดท้ายของครอบครัวโอ้ดีแล้วดีแล้วดีแล้วฮะนะครับ อ๋อเลยครับผมอยู่ที่นี่ฮะอยู่ไอ้ที่ไหนครับ อยู่สนามกอล์ฟอ๋อครับผมฮะฮะ เออเนี่ยดีแล้วดีแล้วฮะเนี่ยดีแล้วดีแล้วครับผมดีแล้ว เห็นไหมไม่รู้สึกอะไรเลย นะครับไม่เป็นไรเลยสบายสบายครับผม นะ เดี๋ยวนั่งอยู่สักพักหนึ่งครับเดี๋ยวค่อยลุกกันสบายสบาย ตรงนี้
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอา พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่ง
ฮะ
มูลบ้านท่านผมมีใครอยู่ครับ
แล้วตรงไหนวะนี่ก็
ตรงนี้นะครับ
อ๋อเป็นอย่างนี้ย้ายเดี๋ยวมาเนี่ยทุกอย่าง อ๋อ ย้ายยิบไปเตะย้ายเดี๋ยว
ไปคือมดครับช่วยกันนะครับเนาะ
ยิบเลยนะครับยาย เอาอย่างเอาผักกาดก็ได้ผักบุ้งก็มีเอามากองไว้
นี่เปิ่นตะกี้เปิ่นก็เอาไปให้แม่อะไรเนี่ย
โอ้เอาไม่เอาไปแฮมเตอร์แม่เอาไปเตอร์เอาไว้เพียไว้กินไว้หยัง ยิบเลยก็ที่ของยายนี่เปิดเอามาให้นะได้ครับแล้วนี่เสื้อผ้าของคุณเท่าก็ของหน้าบนฟางมาเนาะ แล้วที่นี่ คนแรกที่เป็นไม้หายายแล้วเป็นก็ว่าฝากเสื้อไปให้ยายทีไปพอบ้านยายเราไปแต่งไปถึงไหนแน่พอบ้านไปแล้วแล้วเนาะเป็นหุ้นงบประมาณมาแล้วครับเป็นหุ้นแล้วแหละ
ก็บอกหูนะอันนี้เนาะ
อ๋อเทศบาลเป็นคนจัดการให้ด้วยนะ
ก็ว่าคนจะแฝงมือว่าแม่บ่ต้องเดือดร้อนเลยเดี๋ยว
ได้ครับมีห้องน้ำเหียห้องนอนเหียห้องนั่งเล่นเหียเนาะอย่างดีเนาะดีเนาะเลยหลวงไปช่วยดูแลเนาะ น่าคุ้มแต่เนาะ
คนก็บอกว่าหาบ้านเจ้า แม่นะ แล้วคนที่บ้านหลังนี้ลูกคนเจ้าอยู่ คนเดียวแม่อยู่คนเดียวก็อยู่ด้วยกันนี่ก็ได้อีน่ะ ก็เลยไปอยู่แอบอยู่ที่เปิดนั่นเนี่ย
อ๋อแล้วก็ที่นี่เป็นปี
ของว่า
อ๋อจะเป็นผู้อยู่เขาก็เนาะ
เจ้าอยู่
อ๋อดูแลกันไปนะครับ ครับขอบคุณนะครับ
บุญรักษาทุกคนนะ
ครับขอบคุณครับเดี๋ยวให้ลุงกลับไปวางไว้ที่นี่
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิต คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา